การจะทำธุรกิจต้องคำนึงถึงองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง เพื่อให้เอื้อต่อการทำงานที่เราถนัดมากที่สุด และจากความรู้ที่คุณพลอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์มา สามารถประยุกต์ใช้กับธุรกิจรูปแบบไหนนั้น ไปหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ
มาถึงเบรกที่สองแล้วครับในรายการสิงห์ไอดอลครับคุณพลอยครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของบริการ mobile grooming กันไปแล้วก็คือไปอาบน้ำน้องหมาน้องแมวที่บ้านไอจุดเริ่มต้นของธุรกิจนี้มันต้องยังไงบ้างนะฮะ
คือแรกเริ่มจริงๆแล้วพลอยเริ่มมาจากทำแชมพูค่ะ เพราะว่าในหุ้นส่วนในบริษัทเนี้ยค่ะมี
อ่า ครับ
มีพี่สาวพลอยพี่ชายแล้วก็สัตวแพทย์อีกสองคน
ครับ
ช่วงแรกอะค่ะสัตวแพทย์ที่เป็นเพื่อนกับพี่สาวอะค่ะเขาก็ประสบปัญหาว่าแบบเออมันไม่มีแชมพูสูตรไหนที่แบบสามารถรักษาผิวหนังได้จริงเพราะว่าเขาเรียนด้านผิวหนังมาค่ะ
อืม ครับ
แล้วจะมีน้องหมาเป็นโรคผิวหนังเยอะมากเช่นแบบกลากเกลื้อนหรือว่าแบบเป็นสะเก็ดคันแดงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เขาก็เลยคิดค้นแชมพูขึ้นมาแล้วก็เห็นว่าเออมันน่าสนใจก็เลย
อืม
ทำแชมพูตัวนี้ขึ้นมามันก็ค่อนข้างยากค่ะเพราะว่าแชมพูในตลาดมันมีเยอะมากอยู่แล้วค่ะมันมีตัวเลือก
มันอาจจะมี well known brand อยู่แล้วด้วยถูกต้องไหมฮะที่เป็นแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
worldwide ระดับโลก
ค่ะถ้าเกิดเทียบค่ะเหมือนยังใช้ซันไลต์อาบอยู่นิดๆค่ะเขาก็ยังไม่ค่อยแบบ
เหรอ อ๋อ
invest กับแชมพูมากเท่าไหร่
อืม
ก็เลยคิดว่าเอ้ยมันต้องในบริษัทนี้มันต้องมีอะไรที่แตกต่าง
อืม
ค่ะก็เลยคิด Mobile Grooming ขึ้นมา
อ๋อหมายความว่าเราก็ต่อยอดจากอันเดิม
ใช่ใช่
ธุรกิจแชมพูก็ยังไม่ได้ล้มเลิกไปแต่เราเอาธุรกิจแชมพูมาให้มันรันได้ด้วยตัวมันเองด้วย
ยังไม่ได้ล้มเลิกค่ะเอาอะไรมาเสริมใช่ อ่าใช่
รถที่ไปบริการถึงบ้านอ๋อมันก็เลย
ใช่ค่ะ พอรถพอรถก็ใช้ใช้แชมพูของเราด้วยค่ะ
อ๋ออืมมันไปอย่างนั้นนี่เอง
ค่ะ <laughs>
<laughs> แล้วตอนมาทำทำไอ้ mobile grooming มันต้องหาข้อมูลหรืออะไรเพราะว่าเราเป็นเจ้าแรกเนี่ยเนอะมันก็ต้องมันก็ต้องยากเป็นธรรมดาถ้าเราทำอะไรก่อนอ่ะ
โอ้ยยากเหมือนกันค่ะใช่ ใช่ค่ะ ทำกระทั่งแม้กระทั่งแบบ
เออ
research ก่อนนะคะแบบไปทำแบบสอบถามตามหมู่บ้าน
เออฮะ ครับ
ว่าแบบถ้าเกิดมีบริการแบบนี้คุณสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบไปศึกษาว่ามีกลุ่ม
อืม
target มากแค่ไหนอะไรอย่างงี้ค่ะ
แล้วมันจากที่ research ที่เรา
โอ้ยจากที่ research นะคะมีอยู่บ้านนึงแบบว่าโหยมีอย่างนี้ด้วยเหรอถ้าเกิดเปิดแล้วเมื่อไหร่พี่จองล่วงหน้าเลยนะคือแบบ
ออกมา <laughs> เออแสดงว่ามันต้องมีคนที่
เออ ใช่มันมี demand ค่ะก็เลยคิดว่าเออมันทำแล้วมันต้องสำเร็จแน่ๆค่ะก็เลยทำขึ้นมา
เออ เออ พอเห็นว่าคนแบบไม่ใช่แค่แบบว่าทำค่ะแต่ดันให้ความเห็นอีกต่างหากโอ้โหย
ค่ะ ใช่
ทำดิ
จองล่วงหน้าเลยอะ
จองล่วงหน้าอะไรเงี้ยนะมันก็เลยรู้ว่า มีคนที่ต้องการบริการอย่างนี้อยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่
อ๋อเราก็เลยเริ่มซะเลย
ใช่เริ่มเลยค่ะเอ๊ะ
แล้วมันมันเป็นยังไงครับยากไหมครับตอนแรกสำหรับสำหรับตอนเริ่มแล้วหลังจากที่ step step ศูนย์จุดหนึ่ง ผ่านไปแล้วพอมาก้าวที่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ จริงๆมันก็จะว่ายากไหมก็ยากนะคะมันมีปัญหามามันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆมาตลอดเลยค่ะแล้วมันก็เราก็เรียนรู้ทีละ step นะอย่างอย่างสมมุติว่า ตอนแรกมีปัญหาเรื่องตั้งราคาค่ะ
เออ
ก็คือสมมติพุดเดิ้ลพุดเดิ้ลมีทั้งพุดเดิ้ลจิ๋วพุดเดิ้ลกลางพุดเดิ้ลใหญ่คือใช่เราไม่ได้เราไม่ได้คิดถึงตอนนั้นไงคะ
โอ้ยวุ่นละ คือไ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 อค่าต้นทุนที่มันจะ
คือ
แปรผันกับไอพวกตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยมันคืออะไรฮะแชมพูน้ำอะไรเงี้ยทุกๆอย่าง
อ่า ใช่ ใช่ใช่ทุกอย่างค่ะเวลาที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ๋อเวลาที่ใช้ด้วยถ้าตัวเล็กก็อาบแป๊บเดียว
ใช่ค่ะ
ตัวใหญ่ก็อาบนานหน่อย
ใช่คือตอนแรกเราเรากำหนดแค่ว่าสายพันธุ์แล้วก็ระยะทาง
อ๋อ เออ
ทีนี้พอไปเจอพุดเดิ้ลตัวใหญ่มันก็แบบใช้เวลานานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังๆก็เลยต้องถามว่าน้ำหนักเท่าไหร่คะก่อน
อ๋อ อ๋อ
ค่ะก็ค่อยๆเรียนไปทีละ step อะค่ะ
อืม
ค่อยๆปรับไป
อย่างน้ำมันรถที่มันแพงขึ้นล่ะ
ค่ะ
มันทำให้การตั้งราคาค่าเดินทางของเรายากไหม
จริงจริงๆค่าค่าเดินทางของพลอยอะค่ะที่ตั้งไว้คือไม่ได้เอากำไรจากค่าเดินทางเลยก็คือเอาเอาเน็ตๆเลยอะค่ะที่ไปจริง
อ๋อคือโดยโดยประมาณถ้าเราไปประมาณกี่กิโล
ๆอะฮะ
เราก็คิดตามนั้น
ใช่คิดตามนั้น
อ๋อค่าน้ำมันก็ประมาณนั้นแหละอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไป เรื่องของค่าบริการแทน
ใช่เรื่องของค่าบริการแทน
อ๋อแต่ว่าค่าบริการคิดแพงไหม ถ้าแบบผมผมรู้สึกว่าถ้าไปตามบ้านขนาดนี้มีทั้งค่าน้ำมัน
ตาม ค่ะ อือฮึ
ค่าแบบว่าไปถึงบ้านอะนะบริการแบบเต็มที่มันก็ต้องพอมีราคาอยู่บ้างหรือยังไง
ค่ะ ค่ะ คือราคาอาบน้ำตัดขนอะค่ะเท่าเท่าร้านตัดขนทั่วไปเราแค่มีค่าเดินทางเข้ามาอีกเท่านั้นเอง
อ๋อ ก็คือปกติแหละเนอะ
มันก็เหมือนเวลาเราขับรถพาน้องหมาไปส่ง ก็ค่าน้ำมันเหมือนกัน
ครับผมมันมีปัญหาอื่นอีกไหม
ปัญหาอื่นเหรอ
รถติดนะกรุงเทพอ่ะเรามีแค่ในกรุงเทพไหม
โหย ใช่ค่ะทั่วกรุงเทพปริมณฑลค่ะ
กรุงเทพและปริมณฑลใช่ไหมครับแล้ว
ค่ะ รถติดนี่ปัญหาใหญ่มากเลยปัญหาโลกแตกแก้ไม่ได้ <laughs> ก็คือ จะ improve ตรงนี้ด้วยการจัดสายค่ะ
อืมแรกๆเราเราก็ไม่ได้จัดสายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีที่ไหนก็บุ๊กบุ๊กไว้ก่อนแล้วก็ไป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 
สมมุติว่า แรกๆยังไม่ค่อยจัดสายใช่ใช่ แล้วมันแบบ messy มาก
เออ
ใช่ค่ะก็หลังๆก็เลยสมมุติว่าไปโซนลาดพร้าวอ่ะเช้านี้ไปลาดพร้าวเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยประหยัดประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดน้ำมัน
อืม ประหยัดค่าน้ำมันด้วยเนอะ
ด้วยค่ะ
อืมก็จะทำให้อย่างนี้เราต้องมีรถหลายคันมากขึ้น
ค่ะตอนนี้มีอยู่สองคันค่ะรอเปิดร้านสี่มุมเมืองก่อนแล้วค่อยขยายรถ เริ่มมีราคา
การการที่เราไปบริการให้ถึงบ้านเนี่ยเราทำอะไรบ้างฮะ
พอไปถึงใช่ไหมคะ
อืม
ก็น้องช่างก็จะรับน้องหมาบอกว่าทำอะไรบ้างคะยืนยันกับใบงานที่ที่ book เอาไว้ว่าโอเคเหมือนกันไหมหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมถ้าเกิดมีเพิ่มเติมเขาก็จะโทรไปบอก
อืม
call center ว่าเออมีเพิ่มเติมนะ
ทำทันไหมทำได้เปล่าบางทีมันเรื่องของเวลาด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเพิ่มเติมมา
ค่ะจากนั้นเราก็เอาอาบน้ำตัดขนตัดเล็บไถใต้เท้าไถต้มท้อง
อืม
บีบต่อมก้น
อืม
ค่ะคนอาบน้ำที่บ้านปกติค่ะเขาจะไม่รู้ว่า ขั้นตอนการอาบน้ำมันคือยังไงบ้างคือ
อืม
มันต้องเช็ดหูนะเพราะว่าบางทีอาบน้ำน้ำเข้าหูขี้หูเปียก
อืม
เป็นโรคอีกค่ะต้องเช็ดหูต้องบีบต่อมก้นตัดเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมนั่นคือวิธีที่ถูก
ใช่ค่ะ
อ๋อ <chuckles> ดูดูแล้วมันต้องเป็นเป็นเหมือนคนที่รักก่อนนะแล้วก็มาเรียนรู้มันเพิ่มเติม
<chuckles> อา ค่ะ
โอ้โฮมีปัญหาอื่นๆอีกไหมครับ
ปัญหาอื่นก็มีนะคะเจอหมาดุหมาแบบหมาเน่าๆเลยก็เจอค่ะ
<chuckles> แล้วทำไงอะ
<chuckles> เคยเจอบ้านแบบบ้านหนึ่งที่แบบ
มันน่าจะไม่ได้อาบมาแล้วปีหนึ่งอะนะอะไรอย่างงี้มีเหรอ
อาบ มีมีมีจริงๆ
เออ
<chuckles> คืออาบปีละครั้งค่ะ
บ้าไปแล้ว
เป็นแบบชิสุใช่ไหมแล้วพพอไปถึงก็แบบนี่ใช่ชิสุเหรอคือมันเป็นแบบผมทรง dreadlock ไปแล้วอะมันเป็นไม้ไม้ม็อบอะ
เออ
ค่ะกว่าจะตัดได้เนี่ยก็ใช้เวลานานเหมือนกัน
โอ้โฮ
ค่ะแล้วสุนัขที่ไม่ค่อยได้อาบน้ำตัดขนอะค่ะเขาก็
จะดื้อนิดหนึ่งเปล่า
จะตื่นใช่จะดื้อ
ก็มีหลายอย่างอ่ะแล้วแล้วเรื่องของ
<chuckles>
feedback ล่ะ ว่าว่ามันมันดีอย่างที่เราไป
feedback
research มาไหมโอ๊ยคนบางคนบอกเอาเอาชอบชอบพอถึงเวลาไม่ใช้บริการ
ค่ะ feedback ดีนะคะดีมากๆเลยเพราะว่าก็เต็มเต็มทุกวันค่ะ
เต็มทุกวันอืม
ใช่ book ล่วงหน้าสองสามวันบางทีค่ะ
อืมถ้าวันธรรมดานี่ต้องต้องสองสามวันเหมือนกันไหม
วันธรรมดาก็วันหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ
วันหนึ่งก็ยังพอไหวอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ก็ต้องอาจจะ
พอไหวค่ะ ใช่
book นานหน่อย
เสาร์อาทิตย์ใช่เสาร์เสาร์อาทิตย์จะค่อนข้างแน่น
โอเคเราก็ได้รู้ประมาณนึงแล้วเหมือนกันนะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอเบรกทีได้ไหมเหลืออีกหนึ่งเบรกยังเหลืออะไรอยากจะแบบว่าเล่าอีกไหมยังเหลือเหลือเหลือเยอะไหมสำหรับธุรกิจตรงนี้ที่แบบว่ายังคิดว่าเฮ้ยเรายังอยากจะพูดถึงมุมนี้มุมนั้น
ได้ ได้ <chuckles> ก็ อ่าไม่แน่ใจได้ได้ก็ได้ค่ะ <chuckles>
ได้นะได้นะเดี๋ยวให้คิดก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไงกลับมาคุยกันต่อครับผมใน
ได้ค่ะ
Singha Idol นะฮะช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ
สนับสนุนโดย สิงห์